New Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย Color of Time สามเฉดสีใหม่จ้า อ๋อสี่สี original ยังมีขายเหมือนเดิมจ้า
เรียกได้ว่าเป็นความหลากหลายเฉพาะตัวมากๆนะครับสำหรับตลาดมอเตอร์ไซค์ในประเทศจีน โดยล่าสุดทาง Honda นะครับได้เปิดตัว NBX หนึ่งสองห้า เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม นะครับรถสกูตเตอร์ที่ถือว่ามีดีไซน์เฉพาะตัวเลยทีเดียว งานออกแบบของรถรุ่นนี้นะครับจะมีช่องรับอากาศที่ด้านหน้าเหมือนกับกระจังหน้ารถยนต์ครับ ซึ่งถือว่าแปลกตาไปจากรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปมากๆเลยทีเดียว ฟีเจอร์ของตัวรถครับจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบอนาล็อกนะครับระบบกุญแจยังเป็นแบบปกตินะครับไม่ใช่ smart key แล้วก็ระบบไฟรอบคันนะครับยังคงเป็นงานหลอดไส้แบบฮาโลเจนนะครับ อุปกรณ์ที่ถือว่าโดดเด่นที่สุดบนตัวรถก็น่าจะเป็นในเรื่องของช่องเสียบชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี Type A นะครับแล้วก็ระบบเบรกแบบ Combi Brake System หรือว่า ซี บี เอส นั่นเองครับขุมกำลังครับจะมีการขยายความจุจากเดิมที่ หนึ่งร้อย ซีซี มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับระบายความร้อนด้วยอากาศให้แรงม้าสูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์ครับแล้วก็แรงบิดสูงสุด เก้าจุดแปดเจ็ด นิวตันเมตรนะครับถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด หก ลิตรนะครับโดยทางผู้ผลิตเคลมว่าตัวรถจะสามารถทำระยะได้กว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวในการใช้เชื้อเพลิงเพียง สองจุดห้า ลิตรครับ ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศราคาวางจำหน่ายในจีนออกมานะครับแต่ว่าคาดว่ามันจะไม่สูงมากนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทเท่านั้นครับสำหรับรถรุ่นนี้